สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
ดินทราย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในครั้งที่แล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกับดินเหนียวและดินร่วนไปแล้วนะครับ ไหนลองมาทวนกันอีกทีสิครับ เริ่มจากดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวจะเป็นดินที่มีเนื้อละเอียด เนื้อดินเกาะตัวแน่น อุ้มน้ำได้ดี แต่ระบายน้ำและอากาศได้ไม่ดี นำมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ ส่วนดินร่วนจะเป็นดินที่มีเนื้อค่อนข้างละเอียด นุ่มมือ ยืดหยุ่นพอสมควร อุ้มน้ำได้ดีพอสมควร ระบายน้ำและอากาศได้ดีพอสมควร มีธาตุอาหารมาก จึงเหมาะสำหรับใช้เพาะปลูกครับ เอาล่ะครับ เมื่อทบทวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกับดินชนิดสุดท้าย นั่นก็คือ ดินทราย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
คุณพ่อคะ เสียงอะไรดังมากอยู่หน้าบ้านเราคะ
อ๋อ พอดีพ่อจ้างคนมาถมที่ทางเข้าบ้านเรานะลูก
แล้วคุณพ่อใช้ดินอะไรถมที่เหรอคะ ทำไมดูมันไม่เหมือนกับดินเหนียวหรือดินร่วนที่หนูเรียนมาเลยล่ะคะ
แล้วดินเหนียวกับดินร่วนมันเป็นยังไงล่ะลูก
ดินเหนียวจะมีสีเทาเกือบดำและเนื้อดินละเอียดมาก ส่วนดินร่วนก็มีสีดำเหมือนกัน แต่เนื้อดินจะละเอียดปนหยาบค่ะคุณพ่อ
ถูกต้องเลยลูก แหมช่างสังเกตจริงนะเรา ดินที่ใช้ถมที่เขาเรียกว่าดินทรายจ้า
แล้วดินทรายเนี่ย ใช่ที่อยู่ที่ชายทะเลหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ลูก ทรายที่ลูกเห็นที่ชายหาดคือทรายจริงๆ แต่ที่พ่อใช้ถมอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นดินที่มีส่วนผสมของทรายอยู่ด้วยจ้า
คุณพ่อคะ แล้วอย่างนี้ ลักษณะของดินทรายจะเหมือนกับดินร่วนหรือดินเหนียวเหรอคะ
ไม่เหมือนสักอย่างเลยลูก เพราะว่ามันเป็นดินคนละชนิดกัน ถ้าลูกอยากรู้ว่าลักษณะของดินทรายเป็นยังไง เดี๋ยวพ่อจะไปหยิบมาให้พลอยดูนะลูก เอาล่ะ ลูกลองดูแล้วลองบอกพ่อมาสิว่า ดินทรายที่ลูกเห็นตอนนี้มีลักษณะยังไง
มีสีน้ำตาลแดงค่ะ
ไหนลูกลองจับดูสิว่าเนื้อดินเป็นยังไง
เนื้อดินหยาบจังค่ะ ไม่เหมือนดินเหนียวและดินร่วนเลย
ถูกต้องแล้วล่ะลูก ดินทรายจะมีสีน้ำตาลแดงและมีเนื้อดินหยาบจ้า ใช่แล้วครับน้องๆ ดินทรายมีสีน้ำตาลแดงและเป็นดินที่มีทรายปนอยู่มาก จึงทำให้มีเนื้อดินหยาบ เม็ดดินใหญ่และไม่เกาะกันครับ จึงทำให้เรามองเห็นเป็นเม็ดเดี่ยวๆได้ยังไงล่ะครับ
คุณพ่อคะ แล้วดินทรายอุ้มน้ำได้ดีไหมคะ ถ้าเทียบกับดินเหนียวและดินร่วน
ถ้าพลอยอยากรู้ เราลองมาทำการทดลองกับพี่ดินกันดีกว่านะจ๊ะ
ดีเลยค่ะพ่อ นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
สวัสดีครับน้องพลอยและน้องๆทุกคน เรามาทำการทดลองสนุกๆกันดีกว่า การทดลองนี้มีชื่อว่าใครไหลเร็วกว่ากันครับน้องๆสำหรับอุปกรณ์การทดลองก็จะมีบีเกอร์3ใบ กรวยพลาสติก3อัน กระดาษกรอง3แผ่น แล้วก็ตัวอย่างดินได้แก่ดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนั่นเองครับ จะให้น้องๆตักดินแต่ละชนิดใส่ลงในกรวยทั้ง3ในปริมาณที่เท่าๆกัน เริ่มจากดินเหนียวดินร่วนและสุดท้ายดินทรายครับเรามาสรุปผลการทดลองกันนะครับน้องๆน้องๆจะเห็นได้ว่าน้ำสามารถไหลผ่านดินทรายได้เร็วที่สุดและมากที่สุด รองลงมาก็คือดินร่วนและสุดท้ายก็คือดินเหนียวที่น้ำไหลผ่านได้ช้าที่สุดและน้อยที่สุดครับน้องๆการที่น้ำไหลผ่านดินทรายได้เร็วที่สุดและมากที่สุดนั้นเนื่องมาจากดินทรายมีเนื้อดินที่หยาบทำให้มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินแต่ละเม็ดมากกว่าดินร่วนและดินเหนียวครับ นอกจากนี้การที่น้ำซึมผ่านง่ายทำให้ดินทรายระบายน้ำและอากาศได้ดีจึงไม่อุ้มน้ำทำให้จับยึดธาตุอาหารเพื่อบำรุงพืชได้น้อยดังนั้นจึงไม่เหมาะกับการปลูกพืชทั่วไปครับ
แล้วอย่างนี้เราจะนำดินทรายไปใช้ประโยชน์อะไรได้ นอกจากที่หนูเห็นพ่อนำมาถมถนนหน้าบ้านล่ะคะ
ดินทรายสามารถใช้ปลูกพืชบางชนิดที่ต้องการน้ำน้อยและมีความอดทนสูงอย่างเช่นมะพร้าวมันสำปะหลังและกระบองเพชร และใช้ปลูกพืชประเภทมีหัวเช่นหัวไชเท้าขิงข่าและตะไคร้เพราะจะขยายตัวออกได้ดีในดินทรายทำให้ได้ผลผลิตในปริมาณสูงในเวลาปลูกที่เท่ากันกับดินชนิดอื่นๆด้วยนะลูก
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่าพืชบางชนิด เช่นต้นไผ่ เมื่อนำไปปลูกในดินทรายแล้ว จะเป็นตัวทำให้ดินชุ่มชื้น โดยใบไผ่เมื่อร่วงแล้วจะเป็นเศษพืช กลายเป็นปุ๋ยกลับคืนสู่ดิน สุดท้ายก็จะทำให้ดินกลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ครับ
แล้วที่ไหนบ้างหรอคะที่มีดินทราย
ดินทรายจะพบได้ตามชายหาดหรือบริเวณใกล้แหล่งน้ำนะลูก เรามาสรุปลักษณะของดินทรายกันอีกครั้งดีกว่านะครับ ดินทรายเป็นดินที่มีเนื้อหยาบ มีทรายปนอยู่มาก เม็ดดินใหญ่และไม่เกาะกัน ระบายน้ำและอากาศได้ดี ไม่อุ้มน้ำ มีแร่ธาตุน้อย จึงไม่เหมาะแก่การปลูกพืชทั่วไปครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ลักษณะของดินทรายคือ เนื้อดินหยาบ เนื้อดินไม่เกาะกัน เป็นดินที่ระบายน้ำและอากาศได้ดี ทำให้น้ำไหลผ่านได้เร็วจึงไม่อุ้มน้ำ ต้นกระบองเพชร เป็นต้นไม้ที่สามารถอยู่ในที่แห้งแล้งได้ ดังนั้นจึงเหมาะที่จะปลูกในดินที่ไม่อุ้มน้ำอย่างดินทรายครับ ประโยชน์ของดินทรายที่พบบ่อยที่สุดคือนำไปถมที่ว่างต่างๆนั่นเองครับ
ดินทรายสามารถนำไปเป็นส่วนผสมในการทำคอนกรีตเพื่อใช้ในงานก่อสร้าง
เราสามารถพบดินทรายได้บริเวณที่ลาดเชิงเขาครับ วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงอีกแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับบ้านไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ